สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน Hello everyone, welcome to Tukta เมียฝรั่งชนบท USA กลับมาพบพ้อกันคือเก่ากับ Tukta เนาะค่ะ เพื่อนๆคะมื้อนี้นะคะ Tukta สิพาเพื่อนๆ เข้าไปชมบรรยากาศอ่าร้านขายของร้านเอเชียนะคะ เอเชียอ่าไทยอยู่ที่ใน Lancaster นะคะ ว่าบรรยากาศจะเป็นจังไหนนะคะ เพื่อนๆคะมื้อนี้อากาศ หนาวเย็นค่ะฝนตกเนาะค่ะหมู่บ้านแดดออกแต่แป๊บเดียวเนาะค่ะ เดี๋ยวจะไหน Tukta สิพาเพื่อนๆเข้าไปในร้านเอเชีย Store นะคะ ว่าเพิ่นมีของไทยขายบอหรือว่ามีอหยังขายนำแน่นะคะเลยอีกอย่างนะคะ Tukta นะคะสิมาเอา ของอย่างหนึ่งที่ Tukta อยากได้อยู่ในนี้นะคะ Tukta สิเข้าไปเบิ่งนำว่าเขามีขายบอเนาะค่ะโอเคค่ะจังไดกะเข้าไปรับชมคลิปรับชมวิดีโอนำกันได้เลยค่ะ คือบรรยากาศข้างหน้าของร้านเวียดไมล์นะคะ ร้านเวียดไมล์เอเชีย Store นะคะ Asian Store ใน Lancaster นะคะ นะคะจะตรงข้ามกับแมคโดนัลล์นะคะเพื่อนๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจจะมาก็มานะคะ มาได้นะคะ แล้วที่จริงมีอีกร้านหนึ่งนะคะ เป็นร้านเขมรนะคะ ร้าน Asian ร้านเขมรจะอยู่ห่างกันประมาณ อ่ารู้สึกประมาณเจ็ดสิบประมาณเจ็ดหรือว่าสิบนาทีนี่แหละค่ะ แต่ว่าวันนี้ Tukta จะมาแค่ร้านตรงนี้ก่อนนะคะ อันนี้ก็คือบรรยากาศข้างหน้านะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยว Tukta จะพาเพื่อนๆเข้าไปข้างในนะคะ Come on ลูก ต้องระวังลูกด้วยนะคะ ตอนนี้ Tukta ก็ได้เข้ามาข้างในแล้วนะคะ
Wow.
นะคะโหมาม่าเต็มเลยค่ะ
A car.
มาม่าของคนญี่ปุ่นเต็มเลยนะคะ แล้วก็มีข้าว เดี๋ยว Tukta จะเอารถ
Ooh, it's so nice in here.
So nice in here, so warm. ตรงโน้นก็เป็นเช็คเอาท์นะคะ
Here, wow.
โอเคค่ะ เดี๋ยวจะเอารถเข็น
They have car. And
แม่บอกให้นั่งบนรถทำไมไม่นั่งลูก
my sister get in here before?
Yeah, we come here, we came here before. ลูกชายบอกว่าไม่นั่งรถจะช็อปกับแม่ อันนี้ก็คือข้าวเหนียวนะคะ อันนี้ก็คือข้าวหอมมะลิชั้นเลิศคัดพิเศษนะคะ นะคะ ห้าอันนี้ก็คือราคา
Is it a
ราคา
day or not a lovely day?
ห้าสิบเจ็ดจุดห้า
Is it a lovely day
ศูนย์นะ คะเดี๋ยว Tukta จะดูราคาไทยว่าเท่าไหร่นะคะ
Is it lovely?
อันนี้ก็คือเป็นถุงขนาดใหญ่นะคะ นี่ก็คือถุงขนาดใหญ่นะคะ
ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้าบาท
อันนี้ก็คือขนาดเล็กเนาะ เดี๋ยวนะ อันนี้กี่กรัมอยู่ตรงไหนเนาะ อ๋อ
Can we buy?
สิบเอ็ดจุดสามห้ากิโลกรัมนะคะ
Mom, can we buy this?
นะคะ ยี่สิบสอง จุดเจ็ดกิโลกรัม
Can we buy this one?
อ๋อ we have it ลูก we have it ลูกอยากได้มาม่านะคะ และนี่ก็เป็นไทยข้าวหอมมะลิเหมือนกันนะคะ Jasmine นะคะ Production จากไทยแลนด์ทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ยค่ะ
They have no gummies.
อัน นี้ก็
They have no gummies.
แล้วนี่ก็อีกข้าวหอมมะลิชนิดพิเศษ นะคะ
They have no gummies.
อันนี้ สิบเอ็ดจุดสี่
They have no gummies.
กิโลกรัมนะคะ ถุงเล็กๆเองนะคะเนี่ยไม่ถุงใหญ่นะคะถุงเล็กๆผงพริกขั่วนะคะ
Four.
Tukta ก็มีได้ซื้อไว้เรียบร้อยแล้วนะคะพริกผงคั่ว
Four. Four. What is that for?
อันนี้ก็คือสิบ กี่เหรียญเนี่ยเดี๋ยว Tukta จะเอาพริกแห้ง กับพริกผงนะคะ
Mommy, what's this?
อันนี้สองเหรียญจุดสี่อัน นี้ก็คือ
What is this, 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 this? Seven,
อันนี้คือปลากระป๋องนะคะ
eight, nine, ten.
อันนี้แพ็คนี้ สิบเหรียญ
Is it ten dollars?
นะคะเดี๋ยวจะเอาไปแพ็คหนึ่งนะคะ
Is it ten dollars?
มาลูก
Two,
กะปินะคะเดี๋ยว Tukta จะเอากะปิของเวียดนามนะคะสี่
four,
ราคาถูกกว่านะคะสี่เหรียญ อันนี้ก็คือกะปิของคนไทยนะคะก็เกือบยี่สิบเหรียญนะคะสิบหกใช่ไหม สิบหกจุดเก้าสิบเก้าเหรียญนะคะ ก็กระปุกใหญ่อยู่นะคะแต่ว่าจะไม่เอานะคะและนี่ก็คือบรรดา บรรดาน้ำปลาร้านะคะน้ำปลาร้าที่มาจากเมืองไทยเนาะ เดี๋ยว Tukta จะเอาน้ำปลาตา
I'm right behind you.
ปลาหมึกนะคะ
Are you picking it?
อือฮึ
We have that before?
yes ราคาอยู่ไหนเนาะ
Or not?
Tukta จะให้ดูน้ำปลาร้านะคะที่มาจากเมืองไทยนะคะเนี่ยค่ะ ของแซ่บไหมนะคะ ก็อยู่ที่ ห้าจุดเก้า เหรียญนะคะ ห้าจุดเก้า เหรียญแต่ Tukta ไม่ทราบว่าราคาไทยเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวจะใส่ราคาไทยให้ดูทีหลังนะคะ โหอันนี้เท่าไหร่เนี่ย อันนี้ของสุนารีนะคะ แปดจุดเก้าเก้า เออท่านผู้ชมคะ แพงมากๆของสุนารีนะคะแล้วอันนี้ก็คือแซบดีนะคะ ของแซบดีน้ำปลาร้านะคะ โอ้อันนี้ หกจุดเก้าเก้า นะคะโอ้แพงเหมือนกัน ของไม้จะถูกกว่านะคะ แต่ของไม้นี่ Tukta กินแล้วนะคะเคยกินแล้วอร่อยดีนะคะ อร่อยมากของไม้ แล้วนี่ก็คือของอะไรอีก ห้าจุดเก้าเก้า อันนี้ของไม้แซบอีกนะคะไม้ ของไม้แล้วอันนี้ของ
O
แซบซุปเปอร์แซบนะคะ
P L E
Stay here Elisha ก็ หกจุดเก้าเก้า นะคะซุปเปอร์แซบนะคะ นะคะ
O N E S T
อันนี้ก็คืออะไรเอ่ย
R E.
อันนี้ก็คือลาบพะพยานะคะ อ๋อ ก็ที่ใส่ส้มตำเหมือนกันนะคะ แล้วนี่ก็คือน้ำปลาร้าปรุงรสเหมือนกันนะคะ อันนี้อยู่ที่ราคา ห้าจุดเก้าเก้า เหรียญเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็คือน้ำพริกกะปิ น้ำพริกกะปิ น้ำพริกกะปินะคะ อยู่ที่ ห้าจุดเก้าเก้า นะคะ Tukta ก็คงจะขอบายบายนะคะ อยากได้น้ำปลาร้าอยู่ค่ะ แต่ว่าที่บ้านยังมีอยู่ และนี่นะคะ ที่ Tukta เห็นมีซุปเปอร์แซบ ไม้แซบ แล้วก็นี่ไม้อีกรสหนึ่งนะคะ แล้วก็แซบดีนะคะ แล้วก็สุนารีนะคะ แล้วก็น้ำปลาร้าปรุงรสนะคะ ที่ Tukta เห็นมีอยู่ตอนนี้นะคะ นะคะ
ของพันท้ายนรสิงห์ก็มีนะคะ เป็นของเก่าดั้งเดิมเลยค่ะ ยี่ห้อพันท้ายนรสิงห์
ของแซบดีมีสองรสนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ไม่ทราบว่าอันไหนอร่อยนะคะ อันนี้ก็ หกจุดเก้าเก้า นะคะ
A
ปิไทยนะคะ มีไก่คู่
I want the big wheel.
แล้วก็มี อะไรเนี่ย
I want the big wheel toy
อันนี้แปดเหรียญ
Jerry car. I want the big wheel toy Jerry car. I want in
วันนี้ Tukta เลือกมาวันธรรมดานะคะ คนจะได้ไม่เยอะเนาะ โอ้ย ผักหอมเป
in
เดี๋ยวเอานี้ แล้วก็นี่มะละกอค่ะ มะละกอ เดี๋ยวจะเอามะละกอด้วย ผู้ชมดูราคาพริกสิคะ แพงมาก อันนี้เห็ดแพงมากๆเลยนะคะ เนี่ย เพื่อนคนไหนที่หาเห็ดกินเองได้นะคะ โอ้โห อันนี้ก็คือน้ำปลาร้า fish sauce ของเวียดนามนะคะ Tukta จะเอาของเวียดนามเนาะ นี่ค่ะ fish sauce
Mommy,
อันนี้ก็คือ fish sauce ของเวียดนามเนาะ
I want the big wheel.
นี่ค่ะ
Mommy, I want the
จะลองเอาแซบดีกับไม้ไปชิมดูนะคะ เดี๋ยว Tukta จะเอาของไม้กับแซบดีกับของซุปเปอร์แซบนะคะ Tukta จะเอาน้ำปลาของอันนี้นะคะ ของเวียดไม้นี้นะคะ เพราะว่าราคา ราคาโอเคค่ะ หนึ่งเหรียญเนาะ เดี๋ยว Tukta จะเอาเส้นนี้นะคะ สามจุดเก้าเก้า Reaction Thailand เนาะ นะคะ เอาไปไว้ทำยำก็จะเอาถุงวุ้นเส้นนี้นะคะ ปลาของพันท้ายนรสิงห์นะคะ เมื่อก่อนประมาณสามเหรียญนะคะ เดี๋ยวนี้ขึ้นมา เจ็ดจุดเก้าเก้า แล้วนะคะ นะคะ ยี่ห้อนี้ก็ใช้ได้นะคะ อร่อย
น้ำปลาร้าพันท้ายนรสิงห์นี่นะคะ
นะคะ
เป็นสินค้าเป็นแบรนด์ดั้งเดิมของประเทศไทยเลยนะคะ
อันนี้คือน้ำจิ้มปอเปี๊ยะนะคะ น้ำจิ้มปอเปี๊ยะสวีท น้ำจิ้มปอเปี๊ยะเจ้าขวดหนึ่งนะคะ
แบรนด์ของแม่สีนะคะ ก็เป็นสินค้าเก่าดั้งเดิมเหมือนกันค่ะ
อันนี้ก็มีของแม่พลอยด้วยนะคะ Egg rolls แล้วก็อันนี้ของอะไรเนาะ Lisha, can you move นะคะ เดี๋ยว Tukta จะเอาแม่พลอยแล้วก็แม่สีนะคะ เดี๋ยว Tukta จะเอาอันนี้ขวดหนึ่งเนาะ อันนี้นะคะ บุญโปร่ง อันนี้ก็คือ Tukta ไม่เคยลองทำอันนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปห่อหนึ่งไปลองทำกินเขาเรียกอะไรเนาะ เส้นเส้นขนมจีนนะคะ อันนี้ก็คือราคา สี่ เก้าเก้า เนาะ สี่ เก้าเก้า อันนั้น อันนี้ก็คือราคา ห้าจุดเก้าเก้า นะคะ ก็จะเอายี่ห้อนี้นะคะ
ตอนนี้ของที่ร้านเอเชียนะคะ จะเป็นของเวียดไมซะส่วนใหญ่นะคะ เพราะว่าราคาคือโอเคค่ะ ไม่แพงมากจนเกินไป
อันนี้ก็ของไทยนะคะ อันนี้ green tea เดี๋ยว Tukta จะลอง green tea
No, for
อันนี้ก็คือ green tea Thai tea นะคะ Tukta จะลองแบบเป็นแพ็คนี้ไปลอง แต่นี่นะคะเขาก็มีแบบเป็นผงขายอยู่เนาะ เป็นผงขาย อันนี้ก็คือพวก
Can we buy this one?
อันนี้ก็คือน้ำกะทินะคะ เพื่อนๆคะ อันนี้หมากที่สำหรับเคี้ยวหมากก็มีขายนะคะเนี่ย นี่ค่ะ Production Thailand นะคะ สิบสองจุดห้า นะคะ มีขายนะคะ หมากที่เคี้ยวหมากนะคะ แล้วก็ข้าวไทยนะคะ ข้าวไทย ท่านผู้ชมคะ ตอนนี้ของขายนะคะ เหลือน้อยมากเลยนะคะ อันนั้นข้าวเหนียวคัดพิเศษนะคะ Tukta ก็ได้มีซื้อไว้แล้วนะ เหลืออยู่ถุงเดียว แล้วนี่ก็คือมาม่านะคะ มามีสำเร็จรูปนะคะ มาม่า เดี๋ยว Tukta จะเอาอันนึงเนาะ มาม่าหมูสับ ลูกสาวชอบกินนะคะ นี่มาม่าต้มยำนะคะ Tukta จะเอามาม่าต้มยำกับมาม่าหมูสับอย่างละกล่องนะคะ มาม่าหมูสับนะคะ
One,
ควิดนะคะ ไปไว้ควิดน้ำต้มโค้งนะคะ ของไวๆก็มีเยอะนะคะ
Hey, this way, come over here.
อันนั้นก็คือหม้อนึ่งนะคะ หม้อนึ่งแล้วก็ผ่านหม้อนึ่งเท่าไหร่เนาะราคา เดี๋ยวดูราคาหม้อนึ่ง หม้อนึ่งราคาเก้าเหรียญนะคะ โอ้เพื่อนๆคะ อยากจะบอกของไทยตอนนี้ก็คือเข้ามาน้อยมากๆเลยนะคะ จะเป็นแต่ของประเทศอื่นนะคะ ของประเทศเวียดนามจะเข้ามาเยอะนะคะ สบู่มะขามนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือสบู่มะลิ
Nothing for daycare.
That's pretty dirt.
ท่านผู้ชม Tukta เห็นที่ขูดมะพร้าวนะคะ ยี่สิบห้าเหรียญนะคะ no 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 ที่ขูดมะพร้าวนะคะ ยี่สิบห้าเหรียญ อันนี้ก็คือของที่มาจากไทยนะคะ นะคะ
Is it even
น้อยมากเลยนะคะ ตอนนี้ของมาจากไทยนะคะ น้อยมากจากปีที่แล้วที่ Tukta ทำคลิปไปนะคะ คนละนี่เลยค่ะ คนละเรื่องเลย แล้วก็อันนี้ก็คืออาหารสดที่เขาทำมาขายนะคะ แต่เดี๋ยว Tukta จะเอาข้าวหมากนี้นะคะ เพราะชอบกินข้าวหมาก คือสากนะคะ สากอันนี้ก็คือสากอีกนะคะโอ้นี่สากหิน แปดจุด ครีม ยู บี นะคะ ครีม ยู บี เดี๋ยว Tukta จะถามเขาว่ามีครีมอะไรขายบ้างนะคะ ตอนที่ Tukta ทำคลิปไปปีที่แล้วนะคะ มีเพื่อน มีเพื่อนถามมานะคะ ว่ามีซิงซิงมีอะไรอีกเนาะแนะนำชื่อมานะคะ เดี๋ยว Tukta จะลองถามเขาดูว่ามีอะไรขาย วันหลัง Tukta จะไปร้านเขมรนะคะ และนี่คือครีมหน้าขาวที่ตามหาวันนี้ค่ะ Tukta จะเอานี้นะคะ สิบสามจุดสอง ใช่มังคุดไหม เดี๋ยว Tukta ดูชื่อก่อนว่าชื่ออะไร เพื่อนคะหมักสีดาก็เจ็ดจุด ยี่สิบหก อุ้ยแพงนะ โอเคนะคะ เป็นอันว่า Tukta ก็ซื้อของที่ตัวเองต้องการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ Tukta ก็เข็นของออกมาข้างนอกเพื่อที่จะขนขึ้นรถนะคะ เดี๋ยว Tukta ก็จะเอาบิลให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะ ว่าวันนี้ Tukta ซื้อของหมดไปเท่าไหร่ ตอนนี้ของไทยไม่ค่อยมีแล้วนะคะ คือแบบน้อยมากเลยค่ะ แล้วก็ของแพงมากๆค่ะ
วันนี้นะคะเนี่ยค่ะคือ total ที่ซื้อของเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แถวยาวเหยียดเลยค่ะ